ใครที่มีปัญหานะคะ ท้องอืดท้องเฟ้อแน่นท้อง ท้องผูก คลี่ไม่ออกขับถ่ายผิดปกตินะคะ ซึ่งเป็นสาเหตุของการสะสมของเสียในลำไส้นะคะ มีภาวะเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งลำไส้ได้นะคะ แนะนำนี่เลยนะคะอันฟันฟ้าคลอโรฟิลนะคะ เป็นหัวเชื้อคลอโรฟิลเข้มข้นชนิดน้ำนะคะ ซึ่งบริษัทนิวบ้านสมุนไพรชัยมงคลเนี่ยนำเข้าจากสหรัฐอเมริกานะคะ ช่วยในเรื่องการขับถ่ายได้นะคะ ช่วยดีท็อกลำไส้ดีท็อกระบบเลือดนะคะทำให้การขับถ่ายเป็นปกตินะคะ เราดื่มคลอโรฟิลเนี่ยสิบซีซีเนี่ยเท่ากับการกินผักเป็น สิบ สิบกิโลเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะคลอโรฟิลจะช่วยเรื่องการขับถ่ายได้เป็นอย่างดีนะคะ ชะล้างของเสียในลำไส้ ซึ่งลดโอกาสการเป็นมะเร็งลำไส้ได้นะคะ อย่าลืมนะคะไปหามาดื่มกันนะคะ อันฟันฟ้าคลอโรฟิลนิวบ้านสมุนไพรชัยมงคล หัวเชื้อเข้มข้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ